นะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับคลิป TIGER นะครับของเราอยู่ที่เขื่อนแม่สรวยนะครับ เขื่อนนี้นะครับก็เรียกได้ว่าสวยงามมากๆนะครับสังเกตดูจากบรรยากาศนะครับค่อนข้างที่จะเงียบสงบนะครับ ถ้าหากว่าไม่มีพวกเรานะฮะ ไม่มีพวกเรานะครับ เงียบสงบมากเลยนะครับตอนนี้ผมจะคุณคราคุณปอ
โทษนะครับ โทษนะครับ ขอข้ามไปถ่ายทอดได้ไหมฮะ
ครับครับ ได้ครับ
หามุมข้ามนะโอ้ยไม่ได้
ไมโครโฟนผมนี่ทำจากฟางข้าวโพดนะฮะที่เห็นนี่คือไมโครโฟนจริงๆนะครับ เป็นข้าวโพดปลอม
เฮ้ยโชว์ขาวขึ้นแทน ตามเกาะ
สัมภาษณ์คนอื่นบ้างสิครับสัมภาษณ์คนอื่นบ้าง
สัมภาษณ์คนอื่นโอ้ยที่เราอยู่ตอนนี้คือเขาเรียกว่าอะไรนะฮะ อ่างเก็บน้ำแม่สรวย
ครับผม
แต่ที่คุณกินอยู่เขาเรียกว่าอะไรฮะ
ส่วนแม่ สวยครับนะฮะ
อาหารของสำหรับปีกทอง
แล้ว เขาเรียกว่า
อาหารเสริม
ข้าวโพดหวนนะครับ
จะทำให้ปีกมีปีกสวยบุญบุญบุญขึ้นดี
เป็นข้าวโพดที่กรอบมาก ฮะ
แมงดาไม่ใช่ปลาทอง
กินไงให้วุ้นขึ้น
อ๋อ
ข้าวโพดเหรอ จะหมดแล้ว โอเค เดี๋ยวค่อยไปเติมพลังต่อ โอเคครับ คลิปนี้ก็จบแค่นี้ครับ อ่างเก็บน้ำแม่สรวย
น่าสวย
สวยมาก สวัสดีครับ